มาสนุกสนานเสียงกรี๊ดกับรายการนี้กันต่อดีกว่าครับ สุดพลังจริง ๆ นะฮะร้องข้ามกำแพงแต่ละสัปดาห์
กรี๊ดตลอดอยู่แล้วค่ะ และสำคัญหน้ากำแพงหลังกำแพงนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยว่าปังทุกคนจริงๆ
เริ่มที่คู่แรกเลยดีกว่านะฮะ นักแสดงหุ่นเป๊ะกล้ามแขนนี่เป็นมัด ๆ เลยพี่อาร์ตพศุตม์ครับ เจอนักแสดงผู้จัดละครไฟแรงคนสนิทอย่างพี่ต่ายณัฐพลมาเซอร์ไพรส์หลังกำแพงในเพลงสองใจ
จะบอกว่าคู่นี้ก็เหมือนกันมาเป็นคู่นะคะนี่ค่ะนุนาหนึ่งธิดานะคะโดยหนุ่มเชียงรายสาวสายวายหน้าใสซีพฤกษ์หลอกสำเร็จเป็นนักร้องหลังกำแพงในเพลงสลักจิตค่ะงานนี้ทำจูเนียร์เข่าทรุดเพราะว่าเลือกชื่อถูกตั้งแต่แรกแล้วแต่ทำไมท้ายผิดละทีเนี้ย
<laughs> หนูนาคิดว่าเป็นอีกคนนึง ปิดท้ายอีกคู่หนึ่งครับ ศิลปินสุดหล่อสุดฮอตคนพะเยานะฮะ น้องยอร์ชยงศิลป์ครับเซอร์ไพรส์กับสองสาวเสียงดีอ๊ะอาย-ตาออม 4EVE ในเพลง Best Part เหล่าตัวช่วยรวมกันอำสุดๆ แล้วแต่ไม่สำเร็จคือน้องก็จำเสียงได้ไงสองสาวออกอาการดีใจสุดๆเลยนะฮะ ได้เจอหนุ่มยอร์ชในรอบหลายปีครับ จบรายการขอไมค์จ่อสัมภาษณ์หน่อยดีใจขนาดไหนครับ
เชิญครับ
แน่นอนค่ะ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ที่ชนะ
ที่อ๊ะอายชนะ
ก็น้องเขาเป็นคนร้องเพลงเก่งอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าผมก็เลยแบบน่าจะซ้อมมาเยอะแล้วก็มีตื่นเต้นด้วยก็สนุกดีครับแต่คิดว่าแบบถ้าตอบผิดน่าจะสนุกกว่านี้อะไรเงี้ย
เอ้า คือมันเดาง่ายอยู่นะ
เออเหรอคิดว่าน้องแบบน้องน่าจะรู้อยู่แล้ว
ตอนแรกคือจริงๆก็มีคิดไว้หลายชื่ออยู่เหมือนกันนะก่อนกว่าจะมาแบบเป็นชื่อเดียวพี่ยอดอะแต่ว่าด้วยความที่เราฟังเนื้อเสียงเขาแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีใครร้องเพลงแล้วแบบเนื้อเสียงอย่างนี้วิธีการออกเสียงแบบนี้ก็เลยคิดว่าเป็นพี่ยอด
ก็ติดตามอยู่แล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วน้องเก่งมากแล้วก็สู้ๆต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก็เราเห็นพี่ยอดมาตั้งนานแล้วแหละก่อนที่เราจะแบบได้ร่วมงานกันเราก็เห็นเขามาในจอตลอด
จริงๆแล้วเส้นทางของน้องยอร์ชยงศิลป์กับอ๊ะอาย
ครับ
คล้ายๆกันเลยนะเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงเด็ก
ครับ
แล้วก็พัฒนาจากความชอบเรื่องการร้องเรื่องการเต้นจนมาเป็นศิลปินอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้โหคนเก่งนะวิถีคนเก่ง
ใช่เขาก็เลยเดาถูกไงว่าเป็นยังไงไงใช่
ครับ